โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมส์ ซี เอส ที วีกันอีกเช่นเคย และในตอนนี้เราก็อยู่กับแซลมอน แล้วเขาก็ได้เต้นท่าทางที่ดูสุดพิลึกพิลังมากทุกคน โอเคแล้วในวันนี้ผมจะมาท่านผู้ชมไปทำหมูนะคือ หลังจากที่ทุกคนดูแบบขอมาเยอะมากไอหมูหมูหมูอ่ะ สอนทำหมูนะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำหมูแล้วกัน ก็ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go man ไปแซลมอนไป
ไปเอารถก่อน
เอาเอาแล้วแล้วสรุปคันนี้เอาไปเบิกที่นู่นใช่ไหม
เอาไปด้วยเอาเอาไปเอาไปด้วยก็ได้เอาไปด้วยก็ได้ ไปรอลงรถข้าม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวแซลมอนทุกคนใครจำแซลมอนได้ปะ เออทุกคนต้องจำแซลมอนได้แหละเออเอามาโผล่คลิปไหนนะลืมไปแล้ว เออแซลมอนไม่มาคลิปนี้แน่เลยทุกคนไม่มาดู โอซีไม่มาดูแน่เลย โอเคทำทำหุย โอ้ลิ้นพันโอเคเราจะทำการมุ่งไปข้างหน้าทุกคนถ้าเสียงไมค์มีปัญหาหรืออะไรต้องขออภัยด้วย อืมยังโหดทุกคน
จะไม่รอจริง
<laughs> รีบไงรีบไง
เนี่ยเฮ้ยหนูแต่งรถใหม่ด้วยนะ
อุ้ยแต่งรุ่นใหม่ใช่ไหมทุกคน
หนูแต่งรถใหม่ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู
ได้ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อืมอยู่
โอ้ย
มาทุกคน
นาเกมสาวอ่ะ
โหล <laughs> เขามีแฟนดูส่งอุ้ยทุกคนโอ้ยรถโคตรโหดเลย ตกใจในสิ่งนี้ ตัวแรงตัวแรง แซลมอนซะด้วย เฮ้ยตัวอะไรวะทุกคน โอ้โอ้ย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  frame rate เลยสามสี่ทุกคนแย่จริง กระตุกมากอะ
คุณ
frame rate นะเราอยู่สามสิบสี่คิดดูดิ วันนี้เป็นไรไม่รู้อะ โอเคเราทำการเอ่อเร่งความเร็วเลยดีกว่านะทุกคนนะรู้สึกแม่งกระตุกชิบหายเลยทุกคนถ้าพูดคำหยาบเลยแล้วก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะ
รถสาวรถสาวข้างล่างรถสาว
โอเคโอเครถสาวรถสาว
รับงานรับงานรับงาน
โอเคสามารถไปรับงานแล้วทุกคนนะทำการ เอามีดมาอ๋อแล้วก็อย่าลืมซื้อมีดที่ตลาดนะทุกคนนะ อันละสามร้อยบาท แล้วมีดไม่ได้ ไม่ไรวะ เน็ตปิ้งอ่ะไม่ไม่อ๋อต้องลาก โอเค ลืมเลยเราทำการรับงานทุกคน กูรับงานแป๊บ เฮ้ยผมเนื้อเนื้อหมูมาอยู่นู่นนะทุกคนเรเบลขั้นตอนการฟาร์มทุกคนนะให้ทำการคลิกนี่หนึ่งที แล้วก็กด E ก็จะนงจะนานหน่อยนะทุกคนนะ แล้วก็ทุกคนต้องกด E อีกครั้งเพื่อทำการเรียกหมูมาทุกคนเอ้ยเรียกมีดดิเรียกหมูอะไรล่ะ บ้าเปล่า
ชิวชิว
ได้ชิวจัดเลย ปุ๊บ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  แค่แหละดู แค่แหละทุกคนดูละ แกแซลมอนแกแซลมอนทุกคน
ระวังนะระวังเป็นหมัดแล้วไปต่อยคนอื่นเด้อ
รู้อยู่สับดูอยู่ตอนตอนทำอ่ะดูอยู่
เออ
โอเคทุกคนเป็นมีแล้วนี่ นะทุกคนขั้นตอนการทำก็ทำประมาณนี้ทุกคนนะแล้วเราก็จะไปเป็น เนื้อหมูตรงนี้เราต้องไปแพ็คตรงนู้นทุกคนแพ็คตรงนู้นอ่ะคนโอเคแพ็คตรงนู้นเสร็จ เราไป
โอ้วันนี้ไป airdrop มาเกือบได้ด้วย
รอ
ได้ด้วย
เล่นยากไหม airdrop อ่ะ ยากกันทุกคนทุกคน เนี่ยทุกคนทำแบบนี้ปุ๊บปุ๊บ
จะเก็บยังไง
แล้วทุกคนก็ไปตรงนู้นเห็นไหมตรงขาวๆนั้นนั่นแหละคือจุดโพโพเสร็จก็ไปโพรวมต่อนะทุกคนนะ เก็บเรียบร้อยทุกคน มันใจดูออก <laughs> โอ้ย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  ทุกคน ฟันเอาฟันรัวจัด ห้าฟันรัวจัดเปิดเลย โอ้ยมัดใจเย็นดิ เกือบไปทุกคน ชิวไปชิวไป
แต่อีกนาน
<laughs> ได้วะ นี่ก็ทีมได้วะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำปิ่นโต
ได้โอเคโอเค
โอ้ได้เอาปิ่นโตมาให้หนูอันหนึ่งไหมเนี่ย
เอ้าเอาเป็นตัวด้วยเหรอ
เอาไหม
ไม่ได้เอามา
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ทุกคน ร้านผมเยี่ยมเลย เนี่ยทุกคนแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกคนกด E อย่างเงี้ยฟันมันตายเสร็จแล้วก็กด E เพื่อ เพื่อเอาอย่างเงี้ยปุ๊บทุกคนโอเค กด E นะทุกคนมันก็ทำการเก็บเนื้อหมูทุกคน เออโคตรแจ่มเลย นี่นะก็ทำไปเรื่อยๆทุกคนใครเอามาเยอะจะคุ้มเลยนะทุกคนจะคุ้มหน่อยแต่ว่าก็นานอยู่นะ ก็เกือบจะเท่ากับมะเขือเลย ก็ฟาร์มสนุกเนี่ยทุกคนก็ขายตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ อ่าเช็คไปไหมทุกคนราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะทุกคนตอนนี้ตอนนี้นะทุกคนไม่ใช่ตอนที่ทุกคนดูคลิป เข้าใจ นี่โอ้โหเสียง <laughs> อย่างฮา โอเคทุกคนถ้าเสียงไมค์มีปัญหาหรือเบาหรือแบบมีการแบบ แบบยังไงเราไม่รู้แหละนั่นแหละก็นั่นแหละทุกคนก็ตามนั่นแหละก็ฟังฟังไปเอาจริงอยากให้แอดมินนะครับทุกคนถ้าแอดมินมาดูคลิปนี้อยากให้แอดมินมาแบบทำ เปลี่ยนเสียงโมเลยนะคือ ผมฆ่าคนทุกคนเสียงได้แบบเฮืออะไรเดียว แล้วแบบเสียงแบบเสียงหมดตายไปในแบบ ในเออ เออมันเสียง Enderman ได้ไหมครับก็ได้ดูเท่ดี โอ้โหพูดภาษาคนได้โคตรแจ่มเลย
แก๊งยุบไปแล้วยังใส่ได้กับสูตรนั้นนะ
เออว่ะ จริงด้วย เจ เค อยู่ไปแล้วนะแซลมอนมาจาก เจ เค นะทุกคน บอกคุณ เจ เค เจ ที เอส ป่ะวะ เฮ้ย เจ ที เอส ทุกคน เจ เค ไหมวะเนี่ย ลอง โอ้ยเจ็บ
เก็บได้ไง
รอเล่นรอเล่น
ฮัลโหลครับ อันนี้ซื้อรหัสมาเหรอ ใช่ไหม ไปถอดสูตรด้วยนะครับ
เรียบร้อยทุกคน
แกงเขายุบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวโดนแบนเอานะ
เนี่ยทุกคนเก็บตามนี้ไปเลย ก็เป็นอันเป็นการแบบทรมานสัตว์นะทุกคน
เออถ้ามันไม่เปลี่ยนเดี๋ยวไปกดมันเอง
มันเป็นการทรมานสัตว์นะทุกคน โอ้โหทุกคนกดจากมันบอกแค่นั้นแหละ
อ่า
เขาคุยไม่รู้เรื่องมันเน็ตกลางทุกคน
ไม่มีเลยครับ
เย่วะ เย่วะ อันนี้ก็เจอบั๊กหมูจมดินนะทุกคนนะคือแบบเพื่อ แค่แหละเพื่อ ฟันหมูจะฟันหมู ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโพลแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ก็เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน นี่นะทุกคนทุกคนต้องสลับเป็นมีดนะ เดี๋ยวเราเป็นหมัดจังทุกคนเดี๋ยวเราเป็นหมัดนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมสลับไม่ได้ว่ะเฮ้ย เอาไปยิง เรียบร้อย อยากลองเป็นหมัด ไม่ตายทำไมมันไม่ตายวะใช่หมัด อะไรแย่จังทุกคน เน็ตปิงก็เงี้ยทุกคนอะ จะเปิดเพลงก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาด่าเอาทุกคน พรีเมียมก็มีข้อดงข้อดีทุกคนนะแบบมีท่าตรงท่าเต้นดี เฮ้ยซับมี่ดิฮัลโหล เอ้ยซับมี่แล้วนะใจเย็น เย่ป่ะอยู่กับเซลมอนตอนนี้ก็คนทั้งแก๊งก็คนเกือบทั้งแก๊งพรีเมียมยกแก๊งทุกคนเฮ้ย โคตรภูมิใจ แล้วมีจะออกมาตอนไหนเนี่ย อ่าพอวะทุกคน เอออย่ามา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย What the hell อะไรวะน่ะ โอเค ก็จะนานอยู่นะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำเป็นเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน ตอนทำผมเสร็จแล้วกันนะทุกคนนะ let's go ข้ามไปแล้วกัน โอเคทุกคนก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวว่ามันจะไปรีวิวสักหน่อยนะเลือดหมดหลอดเลย รีวิวรีวิวรีวิว เฮ้ยบาสภา โอเคทุกคนตัดภาพกันดีกว่า โอเคทุกคนผมก็ทำการถึงไปเรียบร้อยละ โอ้ยเน็ตปิง โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ยังไม่เละ โอเคทุกคนแล้ววิ่งตามผมมาตรงนี้ นี่เลย นี่ โอ้เนื้อทุกคน โคตรนานนานจริง อุ๊ย หลอดนอนผมทุกคน กดจุดขายก็อยู่ในตลาดนะทุกคนนะที่เดิมนะทุกคนนะ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะก็ทำนานมากเลยเนาะ เป็นชั่วโมงอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.